อ่าวันนี้น้องทีแม่เกดนะครับ มาเที่ยวไกลนะครับ มาที่หัวหินโรงแรมซิตี้บีชรีสอร์ทโอ้โห ไปสักไกลเพราะว่านะครับป้ายมันใหญ่ป้ายไปน้องทีไปติดต่อพี่เขาก่อนนะครับนะว่าห้องเราอยู่ชั้นไหนไหนครับน้องทีห้องเราห้าสองเจ็ดเนี่ยมีทางแยกซ้ายกับขวาอ่ะเราไปทางซ้ายก่อนนะจะลองดูว่าน้องทีนะครับ จะหาเลขห้าสองเจ็ดห้องพักของเราได้หรือเปล่า ไหนครับน้องที เจอแล้วใช่ไหมโอ้นี่ไงห้าสองเจ็ดนะไปครับน้องทีเรา โอ้โห เข้ามา นี่น้องทีไป ไปสำรวจดีกว่าอ่านี่นะครับ มาถึงน้องทีต้องทดสอบนะครับ ความกระเด้งของเตียงที่นี่เออเจ้าอุ้ยน้องทีข้างบน ข้างบนฮะเพดานต่ำเหรอแตะถึงไหม นี่ห้องพักของเรานะครับน้องทีมองไปก็เห็นวิวทะเลด้วย เห็นไหมโลก ทะเลอยู่นู่น โอ้โหนะครับน้องทีในห้องพักเรามีโต๊ะบาร์สำหรับชงเครื่องดื่มด้วย โอ้โหปาเพิ่งเคยเห็นน้องทีที่ห้องเนี่ยมีบาร์ บาร์เทนเดอร์ครับ ขอโรบัสต้าหนึ่งแก้วครับ ไหนโอ้มีกล่องเปิดได้เหรอโอ้ไม่มีอะไรเลย นี่เรานะครับออกมาจากโรงแรมมาเติมพลัง โอ้โห แม่เกดสั่งหลายอย่าง นี่กุ้นเชียง อะไรครับแม่เกดเนี่ย ใบเหลืองผัดไข่หมึกกระตอยแดดเดียว และนะครับ อะไรครับแม่เกดต้มยำอะไรครับ
แกงไก่ป่า
หน่อแกงไก่ปลาโอ้เอาลงทีครับ กินได้ครับ เติมพลังได้ครับอ้าวหลังจากเรากินข้าวมาอิ่มนะครับ เรามาเดินตลาดน่โต้รุ่งน่กันต่อ เอ้ย น้องทีเห็น นี่นะครับ เป็นโปสการ์ดแน่อยากได้ โอ้จัดไปครับหนึ่งร้อยบาท นี่ครับน้องทีโอ้โหเรามาช้าไปน้องที กุ้งมังกรตัวใหญ่มากเลย โอ้โห ตลาดที่นี่น้องทีส่วนมากจะเป็นแหน่ชาวต่างชาติจะเป็นส่วนใหญ่ โอ้โห นี่น้องทีครับ แม่เกดไปดูอะไรครับ ไปดูกระเป๋าเหรอโอ้โห ตัวเล็กไปเลย นี่แม่เกดก็แวะซื้อนะครับข้าวเกรียบปากหม้อ อืม ของหวานไปล้างปากเรา อ้าวเราตื่นเช้ามานะครับ มาห้องอาหาร น้องทีเราไปหาข้าวเช้าบุฟเฟ่ที่โรงแรมกินดีกว่า อ้าวน้องทีครับก็ค่อยหยิบจานนะครับ จานกระเบื้อง มีอะไรบ้างครับน้องที มีไข่ โอ้ไข่ดาว โอ้ได้ครับ นี่ฮอทดอกก็มี แม่เกดเอาอะไรครับ โอ้แม่เกดตักไข่เจียว นี่ครับน้องทีข้าวต้มก็มีครับ นี่มีข้าวด้วยน้องทีโอ้มีแกงด้วยป้ากินข้าวกับแกงดีกว่า นะน้องทีบอกว่าโอ้โหข้างบนเขาติดกระจกเหมือนน้องทีนะครับเดินอยู่บนข้างบนได้ด้วย นะน้องทีบอกว่าหิวขนมปังปิ้งนะครับมาเดี๋ยวป้าปิ้งให้ อึ๊สไปแล้วครับขนมปังปิ้งน้องที เข้าเครื่องไปแล้ว เอาครับน้องทีบริการตัวเองครับแน่ตักแยงสับปะรด พอยังพอยัง พอยัง เอาอีกแล้ว โอ้โหป่ะน้องทีเรามากินข้าวกันป้าเอามาจัดเต็มคาราเบลเลยโอ้โหมีอาหารเช้าน้องที มีข้าวต้มโอ้มีข้าวสวยด้วย น้องทีละครับโอ้โหน้องทีก็มีใช่ไหมกินน้ำส้มก่อนใช่ไหมโกโก้คั้นก็มีนะครับน้องทีอ้าวเปิดพิสดารได้ครับ นี่อาหารจานพิเศษของน้องทีครับโอ้ย ตกแต่งเป็นรูปอะไรครับน้องทีเหมือนตัวอะไรครับ โอ้เหมือนหน้าคนเลยใช่ไหมเออจะเอาจงกินข้าเธอกินให้หมดนะครับ เราก็อิ่มเรียบร้อยแน่เดินออกมาข้างนอกโอ้โหก็มาเจอกระสระว่ายน้ำ นี่มีบ่อเด็กแล้วก็มีบ่อผู้ใหญ่ เราลงมาข้างล่างนะครับมาสำรวจนี่ไงน้องทีมีค้อนโอ้โหงาช้าง ไหนมีไม้ตีไหมมอง โอ้ยหิวอะไรนะครับแน่อุ่นๆท้องบาร์เทนเนอร์หรือเปล่า นี่บาร์เทนเนอร์ใช่ไหมครับ ขอนะครับกาแฟหนึ่งแก้วนะครับ นี่โอ้โหตรงนี้มีเกวียนน้อยด้วยนะครับโอ้โหพระพุทธรูปสวยงามนี่เจ้าอย่าไปขยับของเขาเล่นครับเดี๋ยวเกิดความเสียหาย เราก็นะครับตื่นเช้ามานะครับเรากำลังเดินทางกลับ เนี่ยกินอาหารเช้าที่ห้องเรียบร้อย นี่เราก็จะลากันนะครับเนี่ยแนะนำนะครับโรงแรม City Beach Resort นะครับโอ้โหที่หัวหินน้องทีให้กี่ดาวครับ สิบดาวเลยอ่าบ๊ายบาย
The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi ho the dairy-o, the farmer in the dell.